สวยๆเท่าไหร่ดีทุกคนเท่าไหร่ดีของมาใหม่ ไม่แกะกล่อง
ไม่แกะกล่อง
<laughs> มาดูกันทุกคน มันคืออะไร มันตู้อเนกประสงค์นะ อาจจะเป็นตู้กับข้าว ตู้เก็บของใช่ไหม ไม่ต้องกลัวปลวกเจาะนะทุกคนตัวนี้ตู้กันน้ำกันฝน กันมดแมลงนะวางกับข้าววางอะไรก็ได้นะเนี่ยเอาจริงๆแล้วเนี่ย
วันนี้จะแกะเสร็จไหมก่อน
วันนี้จะแกะเสร็จไหมอ่ะเดินไปแล้ว88รอบ แล้วข้างๆมีไอ้นี่ด้วยหรอเป็นที่ใสๆใช่ปะ ใส่ไหมใส่ปะไม่ใส่ <laughs> ใส่หรือไม่ใส่
ใส
ใส่ไหมข้างซ้ายขวาใส่ปะ
ไม่ใส
ไม่ใส่เนาะ ดูตู้พลาสติกทุกคน ตัวนี้เนี่ยเป็นพลาสติกเกรดเอทั้งตัวเลยนะ สวยมากสีขาวล้วนเนาะตัวนี้เป็นแบบว่าโชว์ของนะเวลาแบบใสๆอย่างเงี้ยปะมาดูกันใกล้ๆ เอ๊เป็นไงทุกคน ตัวนี้เวลาเราปิดน่ะเราก็ดันเข้าไปเลยนะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะพังนะทุกคนแข็งแรงมากเลย อย่างนี้ อย่างนี้เป็นไงเป็นไง ใส่อะไรดีอะใส่ของโชว์ของเนาะ
อเนกประสงค์ใส่ทุกอย่างเก็บของ
ใส่ได้แหละแล้วก็เวลาแบบ ไม่ต้องกลัวว่าถ้าเป็นไม้อะมันจะพองมันจะบวมใช่ไหมปวกอาจจะเจาะตรงนี้จบเลยตู้พลาสติก ประมาณนี้ทุกคนสูงมากแล้วแบบดู เห็นสูง สวยสวยเดี๋ยวให้มีหมุนให้ดู นี่ประมาณนี้ เนี่ย ใช้ได้เลยนะเนี่ย แข็งแรงอ่ะ เห็นไหม ใช้ได้ใช้ได้พิกัด ด้านล่าง